บริษัท DOD ค่ะโอ้บริษัทนี้นะคะทำธุรกิจพวกผลิตอาหารเสริมเรียกได้ว่าพวก
อ๋อ เครื่องสำอาง
บำรุงสุขภาพให้กับบริษัทอื่นๆเรียกได้ว่าเป็นกลางน้ำให้กับบริษัทอื่นๆเจ้านี้เจ้าเดียวทำให้บรรดาบริษัทอื่นๆเนี่ยแห่กันมาขอเป็น
ครับ
joint venture ขอมาทำธุรกิจด้วยกันเพราะอะไรเขาเป็นผู้รับอนุญาตนะคะในการสกัด
ใช่
สาร CBD นั่นแหละค่ะให้กับกัญชงหนึ่งเดียวในตลาดหุ้นไทยและที่สำคัญผู้ถือหุ้นรายใหญ่เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ามันดูแล้วมันก็มีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับภาครัฐ
อ๋ออ่า ครับ และราคาหุ้นนี้ก็ขึ้นสูงเหลือเกิน
การลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะช่วงนี้ขอไปหยิบยกที่เรื่องกัญชงกัญชาค่ะยังเป็น Talk of the Town ได้ตลอดทั้งปี 2564 ข้ามปีไปถึง
ใช่
65 เลยว่าง่ายๆเพราะว่าหลายบริษัทนะคะพรึบพรับไปหมดจะทำใช่จะทำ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 แต่ของจริงยังไม่เห็นนะพี่เอก
ครับ ในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม เกิน 50บริษัทได้ยัง
ดิฉันว่าเกินแล้วที่ตลาดไล่ดูเนี่ยคือข้อมูลมีประมาณ
เกินแล้วนะ ครับ
29 บริษัทที่อยากจะทำ
เออ
ยังไม่นับรวมที่จะตามมาอีกนะคะ
เมื่อเช้าอ่านข่าวนะมีผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์ออกมาพูดนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะบอกว่าจะทำอะไรเนี่ยนะแล้วเชื่อว่ามีผลกระทบต่อราคาผลกระทบต่อรายได้นะ
ดัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต้องชี้แจงตลาดหลักทรัพย์ก่อนนะ
ถูกต้องตลาดมีช่องทางที่ให้นักลงทุนได้เข้าถึงได้ทั่วถึงแต่คุณเล่นออกข่าวด้วยการบอกกับนักข่าวโดยตรงหรือว่าบอกกับทางด้านโซเชียลมีเดียมันถูกต้องเหรอมันทำได้เหรอ
เออ เออ
ตลาดไม่เห็น action เลยเหรอมีแค่เตือนไม่มีการป้องปรามอะไรเลยเหรอคะคุณเอก
เออ ก็นั่นน่ะสิผมถึงบอกไงว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนเนี่ยนะไม่ได้เลยไม่ได้เลยผมว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะ
ไม่ได้ใช่ ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียแต่ว่าต้องบอกว่ามันมีบริษัทหนึ่งค่ะที่โอ้โหเรียกได้ว่าเนื้อหอมในช่วงนี้แล้วไม่เพียงแค่ธุรกิจเนื้อหอมราคาก็เช่นเดียวกันจะเห็นได้ว่าบริษัท
ครับ
DOD ค่ะโอ้บริษัทนี้นะคะทำธุรกิจพวกผลิตอาหารเสริมเรียกได้ว่าพวก
อ๋อ เครื่องสำอาง
บำรุงสุขภาพให้กับบริษัทอื่นๆเรียกได้ว่าเป็นกลางน้ำให้กับบริษัทอื่นๆแล้วก็เข้าตลาดตั้งแต่ปี
ครับ
61 แต่ที่น่าสนใจค่ะคือพี่เอกเจ้านี้เจ้าเดียวทำให้บรรดาบริษัทอื่นๆเนี่ยแห่กันมาขอเป็น
ครับ
joint venture ขอมาทำธุรกิจด้วยกันเพราะอะไร
ใช่ เขามีความเชี่ยวชาญสิครับจะเพราะอะไรเขามีความเชี่ยวชาญสิครับ
นะถูกต้อง ค่ะมันมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาเป็นกลางน้ำแต่ที่มันมากไปกว่านั้นก็คือ1เขาเป็นผู้รับอนุญาตนะคะในการสกัด สาร CBD นั่นแหละค่ะให้กับกัญชงหนึ่งเดียวในตลาดหุ้นไทยที่นาเคยเล่าให้ฟังและที่สำคัญผู้ถือหุ้นรายใหญ่เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ามันดูแล้วมันก็มีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับภาครัฐ
อ๋ออ่า ครับ และราคาหุ้นนี้ก็ขึ้นสูงเหลือเกินเดี๋ยวไปดูกราฟราคาหุ้นก่อนนิดนึงไหม
โอ้อ่ะเดี๋ยว อ่ะได้ให้พี่เอกโชว์ราคาหุ้นก่อนอ่ะ
โชว์กราฟราคาหุ้นก่อนครับ DOD เกิดอะไรขึ้นครับราคา
ค่ะ
all time high ครับไปดูกราฟครับ
ดี <laughs> โอ้โหพี่เอก
นี่คือกราฟที่เกิดขึ้นคุณลองดูสิวันนี้ล่าสุด
แล้ว ราคาขึ้นตอนนั้นปีอะไรคะพี่เอกที่ขึ้นมาแนวดิ่งขึ้นมาเลยนะคะ
คือเนี่ยล่าสุดขึ้นมาเกือบ14 บาทเนี่ยเป็นราคาที่
ใช่ค่ะ
ที่เกือบสูงที่สุดแล้วถ้าไม่นับช่วงสมัยแรกๆนะ
เขาเข้ามาที่9บาท30 สตางค์ปี 61 ค่ะพี่เอก
ใช่
หลังจากนั้นก็ราคาเนี่ยคือไม่มีต่ำจองแน่นอนนะคะ
ใช่ใช่
ขึ้นมาแล้วที่พีคสุดคือน่าจะปลายปี 63 จนไปถึงต้นปี 64 เนี่ยแหละค่ะที่ราคาเนี่ยขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับแล้วคุณดูสิพอเข้ามาปุ๊บพอราคาขึ้นแล้วก็
ค่ะ
บ้านเราเนี่ยมีวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมราคาก็ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆแต่ล่าสุดรอบนี้ต้องบอกว่าขึ้นมาเพราะกัญชาขึ้นมาจากประมาณเมษายนปี
ใช่ค่ะ
2020 เนี่ยนะจนถึงปัจจุบันคุณรู้เปล่าว่า เมษายนปี 2020 ราคาหุ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่
น่าจะลงไปใกล้ๆ5 บาท
3 บาทกว่าครับ
อ๋อ 3บาทโอ้โหพี่เอก
มีนาคมปีที่แล้วอะครับ3บาทกว่าครับ3บาท23แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ขึ้นมาตัวเลขล่าสุด14บาทครับ13บาท90
ค่ะ ค่ะ คือเขาล้อไปกับกระแสกัญชงเลยนะคะมาเมื่อไหร่เขาก็ขึ้นตามนั้นคือมันมาเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละคะเรื่องของราคาหุ้นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ตัวธุรกิจเขาก็น่าสนใจในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นกันก่อนละกันพี่เอก
ใช่ ครับไปดูเลยฮะ
โครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะรายชื่อเป็นหุ้นนะคะที่ติดในหนึ่งหุ้นที่เกี่ยวข้องกับบรรดาพรรคการเมืองก่อนที่จะมีการ ต้อนรับครม.ชุดนี้แหละค่ะมีการโชว์เลยว่าหุ้นตัวไหนที่เกี่ยวข้องกับพรรคไหนอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
ถ้าจะดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก่อน ร้อยตำรวจเอกล้ำพันธ์พันธประเทศ
ถือหุ้นอันดับหนึ่ง
ชื่อนี้ถือหุ้น 40.54%
ครับ
อันดับ 2 คุณเรนุมาศอิศรภักดีมีแค่
ครับ
2 กลุ่มนะคะที่ต้องบอกว่าน่าสนใจคืออิศรภักดีแล้วก็พันธประเทศ
ครับ
ทำไมถึงน่าสนใจเพราะว่าคุณเรนุมาศเป็นน้องสาวนะคะของคุณสุภมาศอิศรภักดีซึ่งเป็นสสของพรรคภูมิใจไทย
อ๋อ ครับครับ
ท่านหนึ่งนะคะแล้วร้อยตำรวจเอกล้ำพันธ์เป็นสามีของคุณสุภมาศอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็คือพูดง่ายๆคือ
อาจจะมองได้ว่า
connection ทางการเมืองอะปึ๊กกันละกันปึ๊กกันละกัน
แล้ว ยิ่งภูมิใจไทยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะในการผลักดันกัญชงก็เลยทำให้DOD
ครับ
คนก็มองว่ายังไงกัญชงเขาต้องได้ประโยชน์แน่นอน
ใช่
นี่มองในมุมมองของทางด้าน connection อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
แล้วธุรกิจมันมาตามนั้นอ่ะพี่เอก
คืออย่างนี้ต้องยอมรับ DOD ฝีมือเขาก็มีก่อนอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ตอนเข้าใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นน่ะรู้สึกครีมหอยทากหรือเปล่า
ค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดราคาก็ขึ้นเยอะมากคือฝีมือเขามีก่อนอยู่ก่อนแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
และคุณก็ต้องยอมรับว่าเวลาจะยื่นขออะไรที่เป็นใหม่ๆอ่ะเอาตรงๆเลยยื่นขออย.เนี่ยใครไม่เคยยื่นขอไม่รู้หรอกนะครับและดูชื่ออย่างเงี้ย
ยากมาก
ยังไงก็ปึ๊กอยู่แล้ว
อ๋อก็การันตีนะคะจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะแต่จะมีเส้นสายกลใดอะไรอย่างไรก็ตามทีเดี๋ยวต้องตามลึกๆแต่ว่าอยากไปดูธุรกิจกันก่อนละกันอย่างที่พี่เอกว่าไว้คือยังไงมันก็ต้องมีพื้นฐานดีไม่งั้นหุ้นมันคงไม่ขึ้นได้ขนาดนี้แต่พื้นฐานบวกกับ
ครับ ครับ ครับ
connection บวกความคาดหวังบวกกับแนวโน้มในอนาคตที่จะเป็นเบอร์หนึ่งได้เนี่ยทุกคนให้ความหวังกับหุ้นตัวนี้หมดเพราะอะไร
ถูก
DOD Biotech มีบริษัทสยามเฮอร์เบอร์เทค
ครับ ครับ
บริษัทนี้เป็นหนึ่งใน 7 บริษัทเท่านั้นนะคะที่ได้รับอนุญาตจากอย.ล่าสุดที่จะให้ทำสกัดสาร
อืม
CBD นั่นเอง
ครับ
สาร CBD เนี่ยยังไม่เท่าไหร่พี่เอกคือเขาเนี่ยเตรียมพร้อมเตรียมตัวทำการบ้านมาตั้งแต่ไก่โหก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ
อืม อืม
ไปร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
ทำเรื่องของการเตรียมปลูกกัญชง
ครับ
ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีก็เตรียมการนะคะในการปลูกแล้วก็นำมาใช้ในโรงพยาบาลรักษา
อ่า รักษา อืม
ตั้งโรงงานสกัด CBD เฟสแรก
โอ้โห
เดี๋ยวเฟส 2นี่เขาบอกว่าจะลงทุนมหาศาลแต่เฟสแรกเนี่ยเอาแค่น้ำจิ้มไปก่อน
ครับ ครับ
ขออนุญาตการผลิตเรียบร้อยแล้วนำเข้าและส่งออกเมล็ดกัญชงจำหน่ายเมล็ดกัญชงคือพี่เอก
อ่า คือครบหมดอะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำรอปลายน้ำอย่างเดียวปลายน้ำก็มีคนมาร่วมเขาอีก
ครบหมดอ่ะ ใช่ค่ะ มันก็เลยทำให้มีใครที่พอจะเห็นแล้วแววของ DOD เนี่ยแหมมันปึกหมดทุกอย่างเนี่ยฉันมาจอย
คือดูจากชื่อในตลาดหลักทรัพย์รู้สึกน่าจะอันดับต้นๆเลยแหละ
ใช่ค่ะดังนั้นจึงไม่แปลก JKN
เอาด้วย
ซึ่งคุณแอนเนี่ยแกคงน่าจะเห็นการไกลหรืออะไรบางอย่างเห็นอะไรสัญญาณบางอย่างฉันจับมือกับ DOD ดีกว่าแล้วมันเลยทำให้ราคาขึ้นทันทีนะคะกัญชงก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาของ
อ่า
JKN ขึ้นมาทำ all time high
ครับ
ผลิตสินค้ากัญชง 10 รายการ DOD เดี๋ยวรับไปผลิตให้
อืม
แล้วล่าสุดคุณเอกนี่มันธุรกิจเรื่องของหนี้อ่ะ
ชัยโย ไม่ผมว่าชัยโยหลังๆเขาเอาทุกอย่าง
โอ้โหแล้วเขาจะเป็นธุรกิจอะไรล่ะตอนนี้
เออ ผมเคยคุยกับผู้บริหารเขาบอกอย่างนี้เขาบอกเลยว่าต้นทุนของเงินเขาเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
แล้วคุณไปดูธุรกิจเนี่ยถ้าเขารับความเสี่ยงได้ยกตัวอย่างถ้าต้นทุนของเงินเขา 7% คุณไปดูว่า
ค่ะ ค่ะ
IRR ของธุรกิจที่คุณจะลงทุนเนี่ยมันเท่าไหร่สมมติ IRR มันขึ้นไป 20% เขาดูความเสี่ยง
ค่ะ
3% เขาก็ทำผมว่าเขามองอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เขาไปจอยเวนเจอร์เยอะมากก่อนหน้านี้ก็ไปสหการประมูลแต่กลับมาที่
ครับ ไปหลายที่มากชัยโยครับ
DOD นะคะอยู่ๆก็ไปเซ็น MOU กับ DOD ไม่ได้ทำเพียงแค่ไปน้ำคือเรื่องของผลิตภัณฑ์
ครับ
เมล็ดหาเมล็ดกัญชงเพาะปลูกด้วยรับซื้อให้ด้วยและก็บวกกับการสกัดผลิตสินค้า
อืม อ่า เออ
คือจะร่วมหมดเลยในการทำกัญชงของเชโยนะคะอาจจะเพราะเงินทุนเยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เออ คือฟังดูแล้วเดี๋ยวนี้โลกของบริษัทจดทะเบียนนะ New Normal เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคุณอย่าไปเห็นอย่างชัยโยทำเก็บหนี้คุณอย่าไปนึกภาพว่าเขาต้องเก็บหนี้ตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า JKN เนี่ยผลิตรายการคุณอย่าไปนึกว่าเขาต้องผลิตรายการตลอดชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่เนชั่นเราอ่ะก็ไม่ได้ทำรายการอย่างเดียว
ก็ต้องหารายได้แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการคิดต่อไปนะคะว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยมันมีสัดส่วนมากหรือมีนัยสำคัญต่อรายได้ เอ๊ะคุณชี้แจงให้เสร็จสรรพตลาดหลักทรัพย์หรือยังหรือว่ามองว่าโครงการนี้ลงทุนสูงไหมถ้าสูงเม็ดเงินเท่าไหร่ชี้แจงอย่างรายละเอียดอย่างไรบ้างก่อนที่จะไปโซเชียลมีเดียก่อนที่จะไปปากเปล่ากับนักลงทุนทั่วไป
ถ้าคุณใช้ criteria นี้นะ50 บริษัทอะผมว่าต้องชี้แจง
ควรอะแต่มันก็ควรต้องชี้แจงนะพี่เอกอันนี้ตลาด
คือผมก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมหลังๆเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราดูข่าวโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
จะเร็วกว่าข่าวที่ออกจากตลาดสมัยก่อนนะผมจำได้นะ
ค่ะ
สมัยผมเป็นนักวิเคราะห์ใหม่ๆหนึ่งในเรื่องที่นักวิเคราะห์ต้องทำรู้ป่ะคืออะไร
ค่ะค่ะ
อ่านข่าวตลาดเพราะอะไรสมัยนั้นเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่อง VI เรื่อง Warren Buffett เรื่องอะไรเนี่ยมาเยอะ
ค่ะ
และเป็นที่สตองที่ต้องอ่านเลยนะนอกจากข่าวหนังสือพิมพ์ข่าวออนไลน์ข่าวอะไรก็แล้วแต่ข่าวจากตลาดต้องอ่านเพราะข่าวจากตลาดเนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่าแต่ละบริษัททำอะไรจะทำอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีแผนไงเมื่อก่อน Off Day ไม่มีแต่ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะอ่านข่าวโซเชียลก่อนครับ
จริงค่ะ โอ้จริงค่ะกลายเป็นว่าข่าวใน SET Smart หรือว่า set.or.th เนี่ยดูแล้วไม่ทัน พวกข่าวพวกนี้
ใช่
ราคาหุ้นก็เหมือนกันนะคะทุกคนเก็บจากข้างนอกหมดแล้วก็ไปไล่ราคา
อ่า
DOD ก็อาจจะเรื่องของราคาน่าสนใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะขยายต่อแล้วกันนะคะสำหรับราคาหุ้นเพราะว่าการเก็งกำไรขึ้นมาขนาดนี้มีกลุ่มมีก๊วนอะไรอย่างไรบ้างติดตามกันได้นะคะ
อ่า